แม่ต้องรับผิดชอบชมพู่เคลียร์เปิดปมแอฟคุยเด็กเอาจริงเดี๋ยวจัดให้ กรรชัย confirm อันนี้ก็จริงคนที่เป็นข่าวใช่หรือเปล่าชมพู่เคลียร์เปิดประเด็นแอฟคุยกับเด็ก เพราะเวลามีเด็กๆมารายการแม่ได้ตลอดเด็กจะเขินมีเคมีกับแม่ เปิดประเด็นคุยกับเด็กจนเป็นเรื่องราวให้ตามเสาะหาหนุ่มที่แอฟคุยด้วย ล่าสุดแอฟทักษอร ถูกใจคำพูดของสาวขวัญอุสามณีขณะมาเป็นนักแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บว่าชอบคำนี้ของขวัญนะ บางอย่างมันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ขวัญบอกว่าเราเอาความสุขของเราไปแขวนกับคำพูดคนอื่นมากเกินไป คำว่าดาราบางทีเราก็ต้องแคร์ตัวเราบ้าง บางทีเราอยู่กับการ control ลมปากของคนส่วนใหญ่มันก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกัน ชมพู่อารยาผู้เปิดประเด็นแอฟคุยกับเด็กหนุ่มจนเป็นข่าวใหญ่โต ถึงกับหันมาถามแอฟ ไม่เข้าใจใช่ไหมเรื่องไม่เป็นเรื่อง แอฟหัวเราะบอกว่างงไปหมดแล้วตกลงมันเป็นเรื่องหรือเปล่า แม่งงไปหมด หนุ่มกรรชัยรีบถามแอฟเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเช่นเรื่องอะไร เรื่องคุยกับเด็กหรือเรื่องอะไร โดยรายการย้อนคลิปชมพู่แซวแอฟที่บอกว่าโสดอยู่คนเดียวตรงนี้เครียดว่าไม่เห็นต้องเครียดเลย แม่ก็มีเด็กคุยไม่ใช่เหรอ ก่อนที่แอฟจะกล่าวถึงผลจากคลิปดังกล่าวว่าบอกแม่ชมเลยว่าแม่ต้องรับผิดชอบ ขณะที่ชมพู่บอกว่า ต้องหาเด็กให้แม่ด้านขวัญถึงกับถามว่าคนที่เป็นข่าวใช่หรือเปล่าคะแอฟหันไปถามกลับสุดพีคว่า คนไหนอะคะมีตั้งหลายคนทำเอาหนุ่มกรรชัยบอกเลยว่าเอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว ด้านชมพู่ก็บอกด้วยว่าไหนๆคือขอเคลียร์นะที่พูดวันนั้นไม่ใช่อะไรเวลามีเด็กมารายการ แม่จะดึงดูดเด็กนี่ไม่ได้รู้จริงว่าแม่คุยหรือไม่ได้คุยกับใครคือพูดไปอย่างนั้นแหละ แต่เห็นว่าทำไมมีเด็กๆมาแม่ได้ตลอดเด็กจะเขินแล้วก็มีเคมีกับแม่ กรรชัย confirm อันนี้ก็จริงด้านแอฟประกาศชัดอยู่บนเวทีนี้ได้แต่พอเดินลงไปก็คือขณะที่ชมพู่ รีบเสนอจะเอาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจัดให้ส่วนขวัญมีแซวแม่ต้องดูในไลน์หรือเปล่าชมพู่อาสา ตั้งไลน์กรุ๊ปเลยทีเดียว